<laughs> Flash one, this one. สวัสดีค่ะทุกคนปูเองนะคะ ก็กลับพบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะปูอยู่ที่ฟาร์มนะคะ ก็เป็นฟาร์มที่ปูเคยมาประจำนะคะ เป็นฟาร์มที่ญาติของคุณพ่อบ้านเนี่ยเขาเป็นผู้จัดการอยู่นะคะ เขาก็ดูแลฟาร์มเนี้ยนะคะ ก็ ฟาร์มนี้ก็เป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะคะ เกือบ 2,000 ไร่เลยค่ะ ก็เรามีนัดกับบ๊อบนะคะ ก็คือเป็นญาติของคุณพ่อบ้านเนี่ยค่ะ เราจะมากินอาหารกลางวันด้วยกันนะคะ ก็เหมือนเอามาปิกนิกอะค่ะ ตอนแรกนะคะ เราก็ตั้งใจกันเอาไว้นะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะไปปิกนิกกันแบบว่า มันจะมีที่แบบว่าอยู่ตรงเนินสูงๆอะค่ะ แต่ว่าต้องขับเป็นว่าเป็น quad bike ออกไปอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ฝนมันตกนะคะ มันเริ่มจะตกแล้วก็เลยไม่แน่ใจนะคะ ว่าเราจะไปปิกนิกกันตรงไหนนะคะ อาจจะต้องได้ปิกนิกตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรง shed เก่าๆเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ เราอาจจะได้ปิกนิกกันตรงนี้นะคะ เพราะว่าฝนมันเริ่มตกแล้วอะค่ะ เนี่ยนะคะ ก็บริเวณฟาร์มนะคะ ตรงนู้นก็ฝั่งถนนตรงนู้นก็ใช่หมดเลยนะคะ ฟาร์มนี้เลี้ยงวัวเนื้อนะคะ เห็นไกลๆนู่นนะคะวัว เขาก็จะย้ายวัวไป แต่ละทุ่งแต่ละทุ่งอะค่ะ ก็มีหลายฝูงนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้นะคะ เป็น โกดังแล้วก็เหมือนกับเป็นที่รีดนมวัวค่ะ เดี๋ยวนี้เขาก็ดัดแปลงเอามาเหมือนกับว่าเป็นที่ปิกนิกนะคะ หรือว่าเอาไว้เป็นที่แบบว่า ทำบาร์บีคิวอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ มีเครื่องครัวครบเลยนะคะ ในนั้นก็เป็นพวกจานชามต่างๆ มีเตาแก๊ส มีซิงค์ มีน้ำร้อนด้วยค่ะ ข้างๆเป็น เหมือนคลองอะค่ะ เป็นคลองน้ำไหล เนี่ยมีปลาไหลเยอะมากเลยนะคะในเนี้ย บ๊อบบอกว่า เดี๋ยววันหนึ่งอะจะพาไปตกปลาไหลนะคะ เนี่ยค่ะ ในคลองเนี้ยมีปลาไหลเยอะมากๆเลยนะคะ คลองมันก็จะลัดเลาะเลี้ยวอะค่ะ อยู่ในฟาร์มเนี้ยค่ะ ไปทั่วเลย นู่นนะคะ เห็นไหมคะ ไกลๆนู่นนะคะ ก็เวลาที่เราขับรถ quad bike นะคะ ขึ้นไปแล้วก็มองลงมานะคะ มองลงมาก็จะเห็นพื้นที่ฟาร์มไกลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ตอนแรกอะวันนี้บ๊อบก็จะพาขึ้นไปตรงนู้นแหละค่ะ แต่ว่า ฝนมันตกนะคะ อากาศไม่อำนวยนะคะ เราก็เลยมาปิกนิกกันใน shed เนี่ยค่ะ ในโกดัง ที่รีดนมวัวเก่าอันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็มาปิกนิกในนี้แทนนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเขาทำเป็นเหมือนกับว่าที่พักผ่อนนะคะ เอาไว้กินอาหารกลางวันหรือว่าพบปะเพื่อนฝูง บางทีก็เราก็มาตั้งแคมป์นะคะ กางเต็นท์กันนะคะ
Hello.
Hello. I got chicken out of it.
เนี่ยค่ะ
Hello.
อันนี้ก็เป็นรถที่เขาใช้ในฟาร์มนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ข้างหลังก็จะมีเป็นที่เก็บอุปกรณ์นะคะ ต่างๆ
Come here. No, hey,
นี่นะคะ
Tata. Come here.
เป็นเหมือนรถ ATV บ้านเราอะค่ะ ขับแบบว่าสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ เพราะว่าในฟาร์มเนี่ยมันไม่มีถนนใช่ไหมคะ มันก็จะมีแต่แบบดินแบบนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ
Oh yeah. Yeah, oh, much more comfortable. Wow. You know, potholes and that, you know. Well, there's one track up the back here in the Kubota, I would low gear and as slow as I got my washing out, my shorts got wet and dirty. I might even take them home and wash them.
Hey.
Oi, Tata! You've got dirty feet, keep out of there.
Oh, look at the
Huh? Put it in the bike just in case you want to take it back home again.
Sash, Sash, come on. Look at that, she'd run around your legs. Look at some of it. Hey?
But nobody told me it was a smartphone and it does these silly things by itself, you know.
<laughs> You got new phone. Oh, that one.
Yeah, well, it is. Yeah, I had it for a little while.
Caterpillar one.
Oh,
Yeah.
That's a new one too.
I saw they advertise.
Oh, okay. It's, yeah, this is a bloody SIM card. You've got to put it back in again because it shakes the SIM card about.
No, okay.
Mm.
It's not a very good bracket that holds the SIM card in. Ah! Oh, look at this.
Okay.
Oh,
And you got to choose first which one you want between you and Rex.
bit flash today. Yep. Yep.
I sit here. Oh.
Oh. What are you, Rex? Chicken or what?
I don't care. Up to you.
You don't care? All right, you have the chicken.
I love the chicken.
You have the chicken. Well, a bit sport today. Bloody hell.
Don't expect this every day.
Why not? <laughs> Come on.
Only for the fine day.
We're thinking about, what do you want?
<laughs> Look at the nose going on you.
So we're not disturbing you from doing any farm work?
So when you do that after you sold your trucks?
เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะมา เดินดูรอบๆตรงนี้นะคะ นี่นะคะ น้ำเยอะมากเลยนะคะในคลองเพราะว่า ฝนมันตกติดต่อกันนะคะเป็นเวลา2 อาทิตย์กว่านะคะบ๊อบบอกว่าน้ำมันท่วมมาตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ยรอยน้ำมันท่วมขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ตอนที่มาคราวที่แล้วนะคะตรงนี้เต็มไปด้วย watercress อะค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้น้ำมันท่วมขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าหน้าก็ปิกนิกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกินอาหารกลางวันกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวแวะมาตรงนี้นะคะเป็นส่วนกลางนะคะเป็นส่วนกลางของฟาร์มนะคะเหมือนเป็นออฟฟิศหลักของฟาร์มอะค่ะก็
ตอนนี้เราหนาวด้วยนะ
เตรียมเป็นขนมปังเก่าๆอะค่ะ ที่ใส่เอาไว้ในช่องแช่แข็งนะคะที่ไม่กินแล้วเอามาฝากหมูเพราะว่าบ๊อบมีหมูด้วยนะคะบ๊อบเลี้ยงหมูเอาไว้ด้วย นี่นะคะ เนี่ย
Where's the bread?
เตี้ย
Okay. Look at the mess the pigs have got.
มาคราวที่แล้วหมูยังไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย ตัวโตเร็วมากเลยค่ะ อันนี้คือ
What? What?
หมู2ตัวนี้คือที่ซื้อมามีคลิปด้วยนะคะที่ปูไปซื้อมากับบ๊อบอะค่ะ เนี่ย อันนี้มีอยู่ในคลิปด้วยนะคะพวกนั้นก็เหมือนกันพวกแกะนั้นก็เหมือนกันนะคะแต่หมูนี่โตไวอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
Yeah, chuck them in there anyway, Rick.
Like that? Oh.
Yeah, yeah. What do you think they need a knife and fork?
Probably. Jeez, look at this.
You see, you put his foot on it.
Look at guinea fowl.
Yeah.
Look at the pig put his foot on it.
Yeah. Oh, yeah.
So they don't need knife and fork, eh?
They'll put their foot on wet and they'll tear food apart, eh?
<laughs>
Yeah, I mean.
เขาเรียกว่า banana passion fruit หรือว่า เป็น เสาวรสใช่ไหมคะเสาวรส กล้วยอะค่ะ คือมันจะมีรูปทรงยาวนะคะ นี่ดอกมันจะเป็นอย่างนี้ คือเสาวรสที่เรากินทั่วไปอะ มันจะเป็นลูกกลมๆใช่ไหมคะ แต่นี่ก็ลูกมันจะยาวแบบนี้ค่ะ ใบก็เหมือนเสาวรสเลยค่ะ เหมือนเลยนะคะ เป็นพุ่มๆนะคะ นี่ ลูกเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ยาวๆ เขาถึงเรียกว่า banana passion fruit นะคะ สำหรับทางด้านนู้นก็เป็นแกะนะคะ ก็แกะพวกนี้ก็เลี้ยงเอาไว้กินค่ะ เป็นแกะแบบขุนค่ะ แล้วก็พอถึงเวลาก็เอาไปชำแหละนะคะ แล้วก็จะใส่ freezer ไว้นะคะ กินได้เป็นปีเลยค่ะ อันนี้เป็นแพะนะคะ แต่ว่าเป็นแพะพันธุ์ขนยาวนะคะ ชื่อว่าแองโกรานะคะ พันธุ์แองโกรานะคะ ขนเขาก็จะยาวเหมือนแกะเลยค่ะ Hello.